แม่ใช้พันธุ์ไหนบาดเนี่ย
เขาแล้วตอนนั้นต้นปีนั้นปลูก
ครับ
เก้าเก้าเจ็ดเก้า
ดีครับ
ดีครับจ้ะ
เออ เป็นจังไดผลผลิตดีครับ
ผลผลผลิตของดีครับนี่หน้าแม่นี่สิบไร่
ครับ
ขาด แสนแปดอยู่พันสอง
อีกพันสองสิได้แสนแปด
จ้ะ
ปลูกระยะห่างหลายปานใดบาดนี่ที่แม่ปลูกอยู่นี่
กะบาง บางข้องกะหกสิบเจ็ดสิบห้าสิบก็มีเพราะว่า
ครับ
แล้วแต่นะลังเทือก็สุก
โอ้เฮาบ่ได้อันนี้เนาะเฮาสุกแบบ
เออ สุกแบบ
กลับไปกลับมา
เออเมื่อยกะลาลอยกะเสียน ห่างออก
ครับปลูกใส่หน้าร้อนเลยดิเป็น
ปลูกใส่หนาห่อนเลยแต่ว่าแม่เปิดน้ำใส่
แดดๆเลย ครับ
งานนี่ประมาณสามไร่กว่าแม่สิเปิดน้ำใส่สามมื้อสามคืน
สามมื้อสามคืน
จ้า
ต่อกันเลย
ต่อกันเลย
อ๋อตอนเราปลูกใหม่ๆเห็นบ่แม่
จ้า
เปิดน้ำใส่ตลอดเลย
เปิดบ่แมนเปิดน้ำใส่ก่อน
โอ้เปิดน้ำใส่ก่อนสิปลูก
จ้าแม่จังค่อยได้ไถได้ปลูก เกิดดี
โอ้คล้ายๆว่าเฮาหมักดินไว้เลยแม่นบ่
จ้า
ปลูกอัดน้ำไว้สามมื้อสามคืน
สามมื้อสามคืนแล้วน้ำพ่อครบ ไถบาดนี้ก็ปลูก
เต็มเบิด โอ้เป็นซัมเป็นซัมเมอร์บ่แม่
ใส่ ซัมเมอร์
อืมจักแห้งนี่
แรงเคิง
แรงเครื่องเท่านั้น
จ้า
ใส่ได้เบิดเลย
ใส่ได้เบิดสิบไร่นี่
ตอนเปิดสปริงเกอร์นี่ก็แห้งได้แห้ง
ได้แปดหัวหัวไทยประดิษฐ์นั่น
แปด เขาเปิดเปิดเทื่อละแปดหัว
จ้า
อืม
เพราะว่าแปดหัวมันสิลงโตพอดีนะคันเปิดหลายกว่านั้นมันสิเศษ
ครับ อืม
ก็เลยเปิดแปดหัว
ครับ
สำหรับไผสิปลูกข้าวโพดมือใหม่ก็ลงทุนปัจจัยสำคัญก็คือขี้ไก่
ครับ
ขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยฮองพื้น
ครับ
ผู้บ่เคยปลูกก็สิหนักมือแน่
อืม
คันไปเยอะๆยอมๆข้าวโพดมันขึ้นมามันอาจสิบ่แบบนี้
ครับ อืม
ก็ฝาก อันพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดข้าวโพดนี่ละ คันเฮ็ดข้าวโพดแล้ว
ปลูกเลย
ก็บ่ลุบทุนดอกค่ะ
อืมแม่เฮ็ดมาสี่ปีบ่เคยหลุบจักเทื่อ
บ่เคยลุบดอกแต่ว่าผู้ใดหลายผู้ใดน้อยเกี่ยวกับ
ครับ
การดูแลนี่ล่ะค่ะ
การดูแลการจัดการนะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่าพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาชมแปลงข้าวโพดสวยๆงามแฮงครับแปลงนี้ครับถือว่า เป็นแปลงตัวอย่างได้เลยนะครับ ผมเห็นแปลงนี้ผมสะดุดตานะครับ เป็นแปลงที่เพิ่นเฮ็ดได้สวยแล้วก็สะอาดนะครับ เป็นระเบียบนะครับ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านสาดอกคูนนะครับ ตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ต้องมาคุยกับคุณแม่เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดคืองามครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แนะนำตัวกับพี่น้องให้หน่อยครับ
จ้าแม่ดวงจันทร์พิลามาศค่ะ
ครับผม
อยู่บ้านสาดอกคูนตำบลโคกสว่าง อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลค่ะ
ครับผม คุณแม่ปลูกข้าวโพดมาจักปี
ปลูกข้าวโพดมาสี่ปีแล้ว
สี่ปีล่ะ
แต่ว่าปีนี้นี่มันรอบสอง
อืม
แต่ผ่านมาบ่เคยปลูกรอบสองนะ ปีนี้มาปลูกรอบสองลองเบิง
ครับ ลองเบิ่งปีแรก
ลองเบิงปีแรกละรอบสองนี่
อืม แม่ใส่พันธุ์ไหนบาดเนี่ย
เข้าแล้วตอนนั้นต้นปีนั้นปลูก
ครับ
เก้าเก้าเจ็ดเก้า
ดีครับ
ดีครับจ้ะ
เออ เป็นจังไดผลผลิตดีครับ
ผลผลผลิตของดีครับนี่หน้าแม่นี่สิบไร่
ครับ
ขาดแสนแปดอยู่พันสอง
อีกพันสองสิได้แสนแปด
จ้ะ แต่นี่หมู่เพิ่นว่าให้ปลูกเจ็ดแปดเก้าลองเบิงหมู่เพิ่นว่าได้ดีกว่าแม่กำลังลอง
นี่คือรอบที่สองของแม่แม่นบ่
รอบที่สองของแม่แต่ว่าข้าวโพดบ่แม่นพันธุ์ที่แล้วนะ
ครับ เป็นพันธุ์ใหม่
เป็นพันธุ์ใหม่ลองเบิงพันธุ์นี่ลองเบิง
ครับ เจ็ดแปดเก้า
จ้ะ
เป็นพันธุ์ยอดนิยมนะครับแถวนี้เขาจะปลูกหลาย
จ้ะ จ้ะ
นะครับ อืม บ้านนี้แม่ปลูกระยะห่างหลายปานใดบ้านนี้ที่แม่ปลูกอยู่นี่
กะบางบางข้องกะหกสิบเจ็ดสิบห้าสิบก็มีเพราะว่าแล้วแต่นะลางเทื่อก็สุก
ครับ โอ้เฮาบ่ได้อันนี้เนาะเฮาสุกแบบ
เออ สุกแบบ
กลับไปกลับมา
เออ เมื่อยกะลาลอยกะเสียนห่างออก
ครับ โอ้แต่ว่าผมเห็น
กำหนดบ่ได้นะคะ
ครับแต่ว่างามแฮงไปย่างไปผุนพาพี่น้องเฮาชมแหน่ครับ
จ้ะ จ้ะ
เบิ่งบรรยากาศแปลงของคุณแม่นะครับ งามนะครับ สองฝั่งเลยปลูกพร้อมกันแม่นบ่แม่นี่
ต้นนี้ปลูกวันที่สิบเมษา
สิบเมษา
จ้ะ
โอ้โห
ต้นนี้ปลูกวันที่สิบหกสิบเจ็ดเมษา
อ๋อลื่นกันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
จ้ะ
ปลูกใส่หน้าร้อนเลยดิเป็นแดดๆเลย
ปลูกใส่หนาฮ้อนเลย แต่ว่าแม่เปิดน้ำใส่
ครับ
งานนี่ประมาณสามไร่กว่าแม่สิเปิดน้ำใส่สามมื้อสามคืน
สามมื้อสามคืน
จ้ะ
ต่อกันเลย
ต่อกันเลย
อ๋อตอนเราปลูกใหม่ๆเห็นบ่แม่
จ้า
เปิดน้ำใส่ตลอดเลย
เปิดบ่แมนเปิดน้ำใส่ก่อน
โอ้เปิดน้ำใส่ก่อนสิปลูก
จ้าแม่จังค่อยได้ไถได้ปลูก เกิดด
โอ้คล้ายๆว่าเฮาหมักดินไว้เลยแม่นบ่
ี จ้า
ปลูกอัดน้ำไว้สามมื้อสามคืน
สามมื้อสามคืนแล้วน้ำพ่อครบไถบาดนี้ก็ปลูก
เต็มเบิด โอ
แล้วก็มาเริ่มงานนี้อีก
้ ครับ
งานนี้มันสิยาวกว่าหมู่แม่ก็เปิดใส่ประมาณสี่มื้อสี่คืนนี่
สี่มื้อสี่คืน
จ้ะ
โอ้
งานนี้สิสิยาวกว่างานนี้นะคะ
ใส่เทคนิคการเปิดน้ำใส่ก่อนเนาะ
จ้ะเพราะว่าดินมันแห้ง
โอ้ ที่มันแห้งๆเนาะ
จ้ะมันสิบ่ได้อัน
ช่วงนั้นนะ แต่ว่าแม่ดูแลดีเลยผมว่านี่ครับนี่ขนาดปลูกใส่หน้าร้อนนะครับ ยังแบบงามนะครับ
จ้ะ
ถือว่างามแห้งแล้วก็สะอาดแห้งแปลงของคุณแม่นะครับ
สิเข้าไปเลิกบ่ค่ะ
เบิ่ง เข้าไปเรื่อยๆครับพาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศ ระบบน้ำแม่ใช้ระบบน้ำแบบใดเนี่ย
ระบบน้ำหัวสปริงเกอร์ค่ะ
หัวสปริงเกอร์
จ้ะ
นะครับ อืมสปริงเกอร์อันหัวไทยประดิษฐ์นี่บ่ที่ประเทศที่นี่บ่
จ้าหัวไทยประดิษฐ์ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่
อ๋อขึ้นชื่อลือซาแห่งเดี๋ยวผมสิไปยามเพิ่นนี่แหละครับหัวไทยประดิษฐ์
จ้ะ
อืมนี่บ่ระบบน้ำแม่แม่จอนี่บ่ท่อนี่บ่ครับ
นี่บ่ นี่ล่ะใส่อันในสวนนี่บ่อเดียวนี่ล่ะ
บ่อเดียวนี่
จ้า
โอ้เป็นซัมเป็นซัมเมอร์บ่แม่
ใส่ ซัมเมอร์
อืมจักแห้งนี่
แรงเคิง
แรงเครื่องเท่านั้น
จ้า
ใช้ได้เบิดเลย
ใส่ได้เบิดสิบไร่นี่
ตอนเปิดสปริงเกอร์นี่ก็แห้งได้แห้ง
ได้แปดหัวหัวไทยประดิษฐ์นั่น
แปด เขาเปิดเปิดเท่าละแปดหัว
จ้า
อืม
เพราะว่าแปดหัวมันสิลงโตพอดีนะคันเปิดหลายกว่านั้นมันสิเศษ
ครับ อืม
ก็เลยเปิดแปดหัว
ครับ โอ้ นะครับ บาดนี้เขาเฮ็ดมาสี่ปีนี่เขาเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับข้าวโพดเขาบ่ตั้งแต่เฮ็ดมา
กับปัญหากับอันม่วนหนอนม่วนหยังนี่ล่ะเฮาก็ดูแลไปก็มันก็โตขึ้นมันก็สิง่ายขึ้นกว่าเก่านะคะ
ครับ อืม
ม่อนแต่แต่มันน้อยๆนี่มันก็สิมีปัญหาอยู่ม่วนหนอนม่วนหยังนี่ล่ะ
ครับ โอ้ แต่ว่าข้าวโพดแม่เนี่ยสม่ำเสมอกันดีแฮงนะครับ งามแฮงนะครับ แม่ฉีดฮอร์โมนนำอยู่บ่เนี่ย
ฉีดหนอนฉีดฮอร์โมนนำคือกันนั่นล่ะ
อืม ครับ โอ้ ผมสังเกตเห็นนั่นท่อที่แม่วางไว้ตามคันแท่
จ้า
อันนี้คือเขาวางท่อใส่ใส่คันแท่เลยบ่แม่
ท่อ ท่อเมมนี่เพิ่นสิฝังไว้เลย
โอ้ท่อแม่นใส่นี่ใส่คันแท่เลย
จ้า
จากนั้นมาก็สิมาแยกสิเนาะแม่เนาะ
แยกออก
โอ้แยกออกสิเขาก็ใส่สายยางไปเพื่อใส่สปริงเกอร์
จ้า จ้า
โอ้เข้าท่านะครับ แบบนี้ฝังท่อไปเลย
ฝังท่อไว้เลย
อายุการใช้งานมันยังหลายเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้
เฮ็ดมานี่ ตลอดการใช้งานนี่บ่ทันมีปัญหาดอกนอกจาก คันแท้ขาด <laughs> หน้าฝนคันแท้ขาด
<laughs> นะครับ โอ้ เฮาเฮ็ดใส่หน้าฝนนี่เฮามีระบบระบายน้ำอยู่ในน้ำบ่ท่วมบ่ขังบ่แม่
อัน พ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดคลองนี่
ทั้งทั้งขอบทั้งแท่เนาะสิเลิกเนาะ
จ้ะแต่ว่าบ่เคยบ่เคยเฮ็ดหน้าฝนดอกแต่กำลังเฮ็ดปีนี้แต่ว่าเราวางระบบน้ำไว้รอบคลองคลองรอบงานเลย
อืมมันสิไหลลวงฮอดพุ่นเลยสุดเลย
จ้ะคันมองใดมันต่ำ
ครับ
งั้นหน้าต่ำเราก็สิจ่อใส่ใส่ท่อจ่อไม้
โอ
ท่อที่วาง้ไว้ใส่เขาน่ะมันมันสิบ่ไปนะเพราะว่าคลองมันเลิกลง
ครับ
จ่อไม้
จอลงลึกอีกนะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ นะครับ ใส่เทคนิคของคุณแม่นะครับเตือนพี่น้อง งามอีหลีนี่ครับ
มีแต่พอล่ะเราเฮ็ด
<laughs> ผมบ่ได้หย่องนะครับแปลงนี้แม่เพิ่นเฮ็ดงามอีหลีครับเด้อเขียวแบบเสมอแฮง ใส่ปุ๋ยเทื่อละแม่นี่
ใส่ปุ๋ยสองเทื่อรองห้องพื้นเทื่อนึงแล้วก็แต่งหน้าเทื่อนึง
ครับ อืมเริ่มต้นแม่ใส่ขี้ขี้ไก่หลายบ่นี่
ขี้ไก่นั่นเครื่องเครื่องรถสิบล้อ
เครื่องรถสิบล้อหนึ่งเนาะ
จ้ะ แต่แต่นาน
เพราะว่า
เขาแล้วนั่นสิใส่รถสิบล้อพุ่นเด้
บ่ครับ
เพราะว่านานนี่บ่อยากลงทุนหลายมันจะมีความเสี่ยงกับลมฟ้าอากาศนะคะ
อืม ครับ สุดยอดนะครับ
นี่อันข้าวโพดมันก็เริ่มสิอันมันเริ่มสิถอกแล้วมันอมดอกแล้วนี่
ตัวนี้อายุหลายปานใดนี่
งาน อายุวันที่สิบเมษา
เนาะเมษาพฤษภาเท่าไหร่ละมื้อนี้มันก็มื้อนี้ก็ยี่
มันสิประมาณห้าสิบมื้อนี่
ห้าสิบมื้ออืม
สามสิบอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้มื้อนี้ยี่สิบเก้าครับ
เออก็สิก็สิก็สิห้าสิบมื้อละล่ะ
<laughs> เออนะครับอืมนี่ครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับข้าวโพดของคุณแม่นะครับพันเจ็ดแปดเก้านะครับงามอีหลีนะครับเอาสุดท้ายฝากพี่น้องเขาเนี่ยสำหรับไผสิปลูกข้าวโพดมือใหม่คุณแม่จะมีคำแนะนำมีหยังพี่น้องเขาเนี่ย
จ้าสำหรับไผสิปลูกข้าวโพดมือใหม่ก็ลงทุนปัจจัยสำคัญก็คือขี้ไก่
ครับ
ขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยรองพื้น
ครับ
ผู้บ่เคยปลูกก็สิหนักมือแน่
อืม
คันไปย่อยๆยอมๆข้าวโพดมันขึ้นมามันอาจสิบ่แบบนี้
ครับอืม
ก็ฝากอันพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดข้าวโพดนี่ละคันเฮ็ดข้าวโพดแล้วก็บ่ลบทุนดอกค่ะ
ปลูกเลย อืมแม่เฮ็ดมาสี่ปีบ่เคยลบจักเทื่อ
บ่เคยรูปดอกแต่ว่าผู้ใดหลายผู้ใดน้อยเกี่ยวกับการดูแลนี่แหละค่ะ
ครับ การดูแลการจัดการนะแม่เนาะ
จ้า
อืมบ่ผิดหวังถือว่าเป็นอาชีพเสริมหลังนา
จ้า
แบบดีเลย
จ้า
นะครับอ่ะ
พ่อได้มาเฮ็ดข้าวโพดนี่ก็พ่อได้จับได้จ่าย
น่ะ <laughs>
<laughs> ก็บ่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 ว่ารวยก็พ่อได้จับได้จ่ายนะคะ
ครับ ครับพ่อใส่พ่ออยู่พ่อกินนะแม่เนาะ
จ้ะ เออก็พ่อได้จับได้จ่ายอยู่
อืมนะครับ
คิดว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ราคาเล็กๆน้อยๆก็พอซื้อได้นะคะ
น่ะนะครับ
ก็มาลงทุนเฮ็ดข้าวโพดอีกก็ใส่เบิดบ่ได้เด้มันสิบ่มีทุนต่อ
อืม ครับเราต้องเตรียมทุนหมุนเวียนปีหน้านะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
สุดยอดนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่หลายครับครับผมขอบคุณครับครับผมนี่แหละครับพี่น้องถ้าไผผ่านมาทางมันสาดอกคูณเนาะคุณแม่มีเบอร์โทรบ่
จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า เบอร์โทร
จำเบอร์จำเบอร์ได้บ่
จำบ่ได้
<laughs> พี่น้องครับแวะมาเยี่ยมนะครับมายามนะครับมาเบิ่งนะครับแปลงตัวอย่างเพิ่นนะครับงามอีหลีนะครับบ้านนี้ผมยกย่องเลยว่าเป็นหมู่บ้านที่เฮ็ดข้าวโพดงาม
อันโซนทั้งนี้เขาเฮ็ดงามเบิดทุกเจ้าละ
นะครับ ครับ งามอีหลีครับ
แต่ว่าแปลงของแม่นี่แม่ปลูกก่อนเขานะมันก็เลยแนมเบิ่งมันอยากเต็มตาเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผู้เขาปลูกรุ่นมันก็สิค่อยงามคือกันนั่นล่ะ
ครับโอ้เป็นตาออนซอนนะครับ
งั้นหน้ามันคนละสั่นนี่จักว่าข้าวโพดมันก็เลยเป็นคนละพันธุ์
<laughs> ตัวนี้มันสูงกว่านะแม่เนาะเออนะครับผมนี่แหละครับไปผ่านมากอะแวะมาเยี่ยมมายามนะครับมาสอบถามคุณแม่นะครับนะผู้ที่เพิ่นปลูกนะครับมีประสบการณ์มาสี่ปีก็สามารถให้คำแนะนำพี่น้องได้นะครับถ้าพี่น้องเจอปัญหาจังสันจังสี่ก็มาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ
จ้ะ เพลี้ยหนอนมันก็มีทุกทุกแปลงนั่นล่ะ
อืม
เฮาก็ดูแลเอา
ครับมันก็เป็น
คันเฮาเอาใส่ใจใจใส่อันมันก็ดีเบิดนั่นล่ะปลูกหยังก็ดีเบิดนั่นล่ะ
ครับ ดีเบิดนะครับนี่ดูแลคือคนคุณแม่เพิ่นนี่ครับคันแท้เพิ่นนี่ครับ ผมมันซ่อนแห้งนะครับ <laughs> มันแปลนดีแห้งครับพี่น้องครับ
แปลนแล้วมันมีงัวละ <laughs> มีงัวตัดหญ้าให้งัว
ไม่งัวบอกว่าตัดหญ้าไปงัว โอ้มันก็แปลนเตือเลยครับ
จ้ะ
พี่น้องครับมันก็ย่างสบายตาสบายขา
มันสิแปลนเบิดนั่นล่ะต่อไปนี่งัวมันเริ่มเข้าคอกแล้ว
อืมนะครับ เฮ็ดทึ่งข้าวโพดนะครับเลี้ยงทึ่งงัวนะครับผม โอเคครับมื้อนี้พอครับพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ